หนึ่งนะคะอาจารย์เพราะเพิ่งทานข้าวมานะคะ ค่ะในหัวข้อนี้นะคะจะเป็นหัวข้อคนรุ่นใหม่เข้าใจกระบวนการคุณภาพของโรงพยาบาลได้อย่างไรนะคะเราได้รับเกียรติจากอาจารย์ทั้ง3ท่านนะคะ ท่านแรกนะคะรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงเนศินีชัยเอียนะคะท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะทางด้านอาชีวอนามัยนะคะ ท่านจบปริญญาเอกจากมหาวิทยาลัยเบอร์มิงแฮมที่ประเทศอังกฤษเลยนะคะนอกจากนั้นยังเป็นผู้ริเริ่มงานอาชีวอนามัยของมหาวิทยาลัยศรีนครินทร์ขอนแก่นนะคะ ท่านต่อมานะคะเป็นรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงวราพรเชื้ออินนะคะ ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญใน วุฒิบัตรผู้เชี่ยวชาญในประกอบวิชาชีพด้านเวชกรรมวิสัญญีวิทยานะคะ เป็นหัวหน้าภาควิชาวิสัญญีวิทยานะคะท่านมีงานวิจัยหลายเรื่องเลยนะคะด้านวิชาการนะคะท่านต่อมาเป็นนายแพทย์ท่านนายแพทย์ชัดนะคะสุมนานนท์นะคะท่านเป็นศัลยศาสตร์ออร์โธปิดิกนะคะเป็นรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารความเสี่ยงของโรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่นนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับทั้ง3ท่านด้วยค่ะ ค่ะขอมอบเวทีให้
นำเสนอไปนะคะก็จะมีประเด็นว่า พยายามทำทุกตามมาตรฐานเนี่ยก็ยังมีปัญหา แล้วก็เราต้องกลับไปดูอาจารย์ชัดก็บอกว่าเอ๊ะบางคนได้ยินคำว่า HA ก็เพิ่งมาทำงานหลายสิบปีแล้วนะคนอื่นทำไปถึงไหนก็ยังไม่ได้จริงๆแล้วก็คงได้ยินแต่ไม่ได้ deep listening มากกว่าคือได้ยินผ่านหูแต่ว่าไม่ได้เข้าใจนะคะงั้นเราอาจจะต้องกลับไปที่พื้นฐานแต่เป็นเม็ดกล้านะคะเพาะเขาขึ้นมาแล้วก็ให้เขาอยู่ใน experience อันที่สองที่คือเมื่อมาทำงานแล้วก็จะเป็นคนรุ่นใหม่มา
หรือเป็น coaching coaching นี่ตัวกลางใช่ไหมคะ
เนาะ tutoring ก็คือ tutor นิดหน่อย อธิบายแนะนำแต่เราต้องคงต้อง mentor คือดูเฝ้าดูเขาทำใน 3 เดือนแรกนะคะเป็นระบบพี่เลี้ยงที่จะต้องให้ระบบคุณภาพก็จะเกิดขึ้นในกระบวนการการเป็นพี่เลี้ยงตั้งแต่แรก แล้วก็มีใครมา audit ใช่ไหมคะเราต้องการการตรวจสอบ เพียงแต่ว่าวัฒนธรรมคนในเมืองไทยเนี่ยนะคะจะไม่ค่อยคุ้นชินคนมาตรวจสอบนะจะ against นะคะแต่ในต่างประเทศเนี่ยเขาเห็นระบบการตรวจสอบเป็นเรื่องปกติ และตัวเองก็เคยทำงานซึ่ง เกี่ยวกับบริษัทเอกชนที่เป็นอเมริกันอเมริกันจ๋านะคะ
นี้ได้เสียงท่านอาจารย์ทั้ง3ท่านนะคะค่ะในโอกาสนี้ต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์ทั้ง3ท่านด้วยนะคะขอเสียงปรบมือขอบคุณอาจารย์อีกครั้งหนึ่งค่ะค่ะขอบพระคุณมากค่ะ